สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดตรังและจังหวัดสงขลา วันนี้เวลา 10:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหินจอกอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริและการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎรในพื้นที่ ซึ่งกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 จัดกิจกรรมสนองพระราชดำริโดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและสถาบันการศึกษาต่างๆร่วมกันบูรณาการองค์ความรู้เพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนแก่นักเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนรวม 92 คน ตลอดจนราษฎรในพื้นที่ที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมัน ด้านการเสริมสร้างศักยภาพในการทางวิชาการและทางจริยธรรมผลการประเมิน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศโดยในปีการศึกษา 2564 ผลต่างคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทั้งสองด้านและมีแนวโน้มในการพัฒนาจัดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น นอกจากนี้ผลการประเมินโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในกลุ่มสาระภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศส่วนวิชาภาษาอังกฤษได้จัดส่งครูเข้าอบรมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเพื่อเสริมสร้างความรู้ประสบการณ์และนำมาประยุกต์ใช้เน้นการแต่งประโยคจากภาพการเขียนเรียงความช่วยแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ช่วยให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนที่ดีขึ้น โดยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนเปิดทำการสอนแบบรายกลุ่ม พร้อมมอบใบงานให้นักเรียนกลับไปศึกษาปฏิบัติเพิ่มเติม รวมทั้งได้จัดทำข้าวกล่อง พร้อมแจกจ่ายผลผลิตทางการเกษตร และเมล็ดพันธุ์พืชให้แก่นักเรียน เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ซึ่งจะส่งผลให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี ในการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตได้ร่วมกับชุมชน สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยให้ปราชญ์ชาวบ้านไปให้ความรู้ ฝึกทักษะการแกะสลัก การลงสี และการเชิดหนังตะลุง เพื่อให้เยาวชนรักหวงแหนศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น และสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพสร้างรายได้ในอนาคต เพิ่มเติมจากความรู้ด้านการเกษตร ประมง ปศุสัตว์ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนลงมือฝึกปฏิบัติด้วยตนเองและได้มีการต่อยอดให้ความรู้ด้านวิชาชีพที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต อาทิ การทำปลาดุกร้า ที่สำนักงานประมงจังหวัดตรังเข้าไปให้ความรู้ด้านการเลี้ยงปลาดุก และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรัง ดูแลให้ความรู้การแปรรูป รวมไปถึงทางด้านการจัดจำหน่าย ทางนี้ได้ขยายการพัฒนาและองค์ความรู้ไปสู่ชุมชน เพื่อให้แต่ละครัวเรือนสามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ซึ่งการดำเนินงานสนองพระราชดำริต่างๆนี้ได้สร้างความร่วมมือความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานกับสถานศึกษา อันเป็นการสร้างทักษะทางสังคมที่ดีร่วมกันในชุมชน เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สื่อมวลชนกีฬาหมู่ 6 บ้านหัวควร ตำบลสำนักแต้ว อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ นับเป็นครั้งที่ 6 ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนนี้ โดยในภาคเรียนที่ 2 ทางโรงเรียนเตรียมเปิดเรียนออนไซต์แบบเว้นระยะห่างให้นักเรียนและผู้ปกครองปฏิบัติตัวในการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากเดิมที่นักเรียนขาดเรียนบ่อยได้จัดประชุมผู้ปกครองทำให้นักเรียนมาเรียนเป็นปกติผลการเรียนมีคุณภาพมากขึ้นครูผู้สอนปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและสอนครอบคลุมเนื้อหาจัดค่ายวิชาการร่วมกับโรงเรียนคู่พัฒนาทั้งดำเนินแนวทางในการแก้ไขโดยคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลจัดกิจกรรมอ่านข่าวหน้าชั้นเรียนจัดกิจกรรมพี่สอนน้องฝึกเขียนคำหรือประโยคที่ชอบเขียนตามคำบอกและประกวดคัดลายมือ กิจกรรมส่งเสริมสหกรณ์นักเรียนส่วนใหญ่มีคะแนนเฉลี่ยระดับดี นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการและหลักการสหกรณ์ด้านต่างๆ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดแก่ผู้เรียน กิจกรรมห้องสมุด มหาวิทยาลัยทักษิณส่งเจ้าหน้าที่ไปจัดระบบหนังสือ แนะนำการใช้ห้องสมุด ส่งเสริมให้นักเรียนยืมหนังสือ มีการจัดกิจกรรมพี่เล่านิทานให้น้องฟัง และกิจกรรมวาดภาพ กิจกรรมห้องพยาบาลได้สร้างเสริมสุขภาพทั้งแม่และเด็กตั้งแต่ตั้งครรภ์ครูออกเยี่ยมนักเรียนที่บ้าน แจกนมผงพระราชทาน แจกยาสามัญประจำบ้าน อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น โรงเรียนมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์จำนวน 33 คน จบการศึกษาแล้ว 18 คน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี 10 คน อาทิ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ และมหาวิทยาลัยราชภัฏต่างๆ และกำลังศึกษาอยู่ระดับมหาวิทยาลัยและมัธยมศึกษา 8 คน ในโอกาสนี้ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสื่อมวลชนกีฬา เฝ้าทูลละอองพระบาท ด้านกิจกรรมฝึกวิชาชีพนักเรียน มีวิทยาลัยเทคนิคจะนะไปสอนการพิมพ์ซิลสกรีน ซึ่งนักเรียนฝึกซิลสกรีนเสื้อกีฬา สกรีนกระเป๋า กิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น สอนนักเรียนทำน้ำมันไพล นวดแก้ปวดเมื่อย เนื่องจากในพื้นที่มีต้นไพลและต้นขมิ้นเยอะ ในการนี้ทอดพระเนตรการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต และจากการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 3 เรื่องการเรียงพยัญชนะ ทั้งนี้ครูและนักเรียนมีความภาคภูมิใจ โดยในปี 2565 ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจระดับเครือข่ายอำเภอสะเดา ได้เข้าร่วมและนำเสนอเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับภูมิภาคภาคใต้ โครงการพัฒนาครูและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และมหาวิทยาลัยทักษิณ โรงเรียนได้ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ขยายการพัฒนาโรงเรียนสู่ชุมชน อาทิ ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกไม้ผลจำนวน 20 ครัวเรือน และเลี้ยงปลาในบ่อดินจำนวน 20 ครัวเรือน เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและขายเพิ่มรายได้ สอนการกำจัดยุงลาย การสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธี สอนทำบัญชีครัวเรือน 15 ครัวเรือน ซึ่งทุกครัวเรือนสามารถจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย วางแผนใช้จ่ายอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังพัฒนาสถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้ด้านการเกษตร ในปีที่ผ่านมามีหน่วยงานและประชาชนเข้าไปศึกษาหาความรู้การเลี้ยงไก่ ไก่ไข่ เลี้ยงปลาและปลูกพืชจำนวน 24 ครั้ง รวม 212 คน สำนักงานเกษตรอำเภอสะเดา สอนนักเรียนแปรรูปและถนอมอาหารจากผลผลิตทางการเกษตรในโรงเรียน เช่น ทำมะพร้าวแก้ว และไข่เค็มใบเตย ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับได้ส่งเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาท สำหรับบ้านหัวควรมี 201 ครัวเรือน 942 คน ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา รายได้เฉลี่ยครัวเรือนละ 70,000 บาทต่อปี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากภัยธรรมชาติในพื้นที่จังหวัดยโสธร เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ณ บ้านเลขที่ 325 ตำบลหนองแหน อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร นายชลธียังตรงผู้ราชการจังหวัดยโสธร ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากภัยธรรมชาติ ฟ้าผ่า เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2565 พื้นที่อำเภอกุดชุม เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าทำให้มีราษฎรเสียชีวิตเนื่องจากถูกฟ้าผ่าจำนวนหนึ่งราย คือนางพรทิพย์สว่างวงอายุ 47 ปี การได้รับเงินสงเคราะห์พระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น
มอบให้กับผู้ประสบ ภัยในครั้งนะครับ กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการฝ่าย
จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดต่างๆร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการทำความดีเพื่อส่วนรวม ที่จังหวัดเลยณบริเวณลำน้ำคานหมู่ 4 บ้านเมี่ยงตำบลหนองผืออำเภอท่าลี่นายชัยธวัฒน์เนมสิริผู้ราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในกิจกรรมสร้างฝายเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 โดยมีนายณรงค์จีนอ่ำผู้ราชการรองผู้ราชการจังหวัดเลยนายสิริวัฒน์พินิจพานิชปลัดจังหวัดเลยนายพิสิทธิ์ชัยอภัยปิยกุลนายอำเภอท่าลี่หัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมสร้างฝายเพื่อกักเก็บน้ำสำหรับใช้ในการเกษตรและปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่ลำน้ำคานจำนวน 20,000 ตัวเพื่อเป็นอาหารโปรตีนแก่ประชาชนในพื้นที่ซึ่งจะได้รับประโยชน์กว่า100 ครัวเรือน ที่จังหวัดเพชรบุรีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ราชการจังหวัดเพชรบุรีนายสุทินประเสริฐศักดิ์นายอำเภอแก่งกระจานหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจิตอาสาพระราชทานและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมโครงการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแม่น้ำเพชรบุรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565โดยร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวนกว่า 300 ต้น ณ บริเวณวัดถ้ำเสือ อำเภอแก่งกระจาน และทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำเพชรบุรี บ้านวังนางนวล หมู่ 6 ตำบลแก่งกระจาน อำเภอแก่งกระจาน อันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการทำความดีเพื่อส่วนรวม ที่จังหวัดหนองบัวลำพู นางศิวพร ฉัวสวัสดิ์ ผู้ราชการจังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จิตอาสาพระราชทานและประชาชน ร่วมกิจกรรมพัฒนาศาสนสถาน ทำความสะอาด ตัดหญ้าเก็บขยะ และตัดแต่งกิ่งไม้ ณ บริเวณถนนทางเข้า วัดถ้ำกองเพล ตำบลโนนทัน อำเภอเมืองหนองบัวลำพู และบริเวณภายในวัดถ้ำกองเพลเพื่อเตรียมพื้นที่รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู ในวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ชนบทจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่โรงเรียนวัดวังเบน ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ นายผลดำธรรม ผู้ราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในกิจกรรมการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งบ้านวังเบนนี้เป็นพื้นที่ห่างไกลจากตัวอำเภอทองแสนขัน เป็นที่ราบกลางขุนเขา โดยมีประชาชนในพื้นที่ไปรับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจรักษาทางทันตกรรม รับบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก สำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดพอสวลำดับที่ 22 เริ่มดำเนินงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวเมื่อปี 2513 ซึ่งการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวเป็นการร่วมสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระปณิธานสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เป็นการให้บริการเชิงรุกด้านการแพทย์และสาธารณสุขแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้มีสุขภาพอนามัยที่ดี โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และคณะได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของทานน้ำใจและยาเวชภัณฑ์แก่ผู้ป่วยติดเตียงจำนวน2รายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านห้วยหยวกป่าโซจังหวัดเชียงรายเป็นอีกหนึ่งโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชดำริสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยต้องพระราชประสงค์ให้ราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน ติดตามได้ในสารคดีค่ะ
การพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูง เป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เอาพระราชหฤทัยใส่ ด้วยต้องพระราชประสงค์ให้ราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองและเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นไปตามพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการต่างๆ ของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อาทิ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ บ้านห้วยหยวกป่าโซ อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย เป็นโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงติดตามการดำเนินโครงการ และพระราชทานความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ องคมนตรีไปตรวจเยี่ยม พร้อมเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
สำหรับสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านห้วยหยวกปะโซนะครับ การทำงานนั้นเราได้ เป็นการลักษณะของสืบสานรักษาต่อยอดแนวทางของ ในหลวง รัชกาลที่ 9 และ 10 นะครับ ตลอดจน พระพันปีนะครับ ในการทำงานช่วยเหลือชาวบ้านฟื้นฟูป่า แล้วก็เสริมความมั่นคงตามแนวชายแดน ปัจจุบันจะเห็นว่าความร่วมมือของราษฎรนั้น ได้ดำเนินการช่วยกันเป็นอย่างดีเป็น กำแพงเป็นรั้วของประเทศที่คอยปกปักรักษาชายแดนบริเวณฝั่ง อำเภอแม่ฟ้าหลวงทำให้คุณภาพชีวิตตลอดจนความผาสุกนั้นเกิดขึ้นในระดับที่น่าพอใจ
ที่ผ่านมาโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านห้วยหยวกป่าโซ ได้ดำเนินงานพัฒนาด้านต่างๆอาทิการรักษาสภาพป่าร่วมกับชุมชนให้คงความสมบูรณ์ฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำจัดทำแปลงเกษตรสาธิตทั้งการปลูกพืชผักและไม้ผลเช่นกาแฟ และแมคคาเดเมีย ส่งเสริมให้ราษฎรมีความรู้ความเข้าใจในการทำเกษตรแผนใหม่เกษตรอินทรีย์ด้านประมงและปศุสัตว์ รวมถึงการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆตามความต้องการของราษฎร ส่งเสริมการทำการตลาดเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด สร้างรายได้เสริมหลังจากหมดฤดูเก็บเกี่ยว ตลอดจนส่งเสริมด้านสุขอนามัยระบบสาธารณูปโภคและความมั่นคงตามแนวชายแดน
โครงการตัวนี้จะเข้ามาในหมู่บ้านในพื้นที่ของบ้านผู้อยู่ปะโซ แล้วก็เจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงานมาให้ความรู้กับชาวบ้าน แล้วชาวบ้านก็จะได้ไป ทำงานของ ไปใช้ชีวิตของประจำวันของส่วนตัวของครอบครัวอย่างเงี้ยแต่ละวันก็มันมีรายได้จากทางโครงการ แล้วก็หอนส่วนตัวบ้านอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยแต่ว่าคือชาวบ้านเนี่ยไม่มีความรู้แล้วก็ ขาดรายได้หลายอย่างเนาะแล้วก็คือตอนนี้ว่าคือเป็นหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยมาให้ความรู้ ให้กับชาวบ้าน แล้วชาวบ้านก็ไปปฏิบัติหอนตัวเอง แล้วก็ตอนนี้ทุกวันนี้คือมันมีรายได้ แล้วก็พอที่จะอยู่ พออยู่พอกินคือมันนี้ครับ
ปัจจุบันราษฎรมีอาชีพมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความมั่นคงทางด้านอาหารมีระบบสาธารณูปโภค เยาวชนได้รับการศึกษา อีกทั้งทรัพยากรธรรมชาติได้รับการฟื้นฟูกลับมามีความสมบูรณ์อีกครั้งทำให้ราษฎรสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเกื้อกูล นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ